ฉันรู้ฉันเห็น
นัดอย่าเพิ่งกดได้ไหมพี่ไปห้องน้ำแป๊บนึง
ได้
พี่ว่าฝากคีด้วยพี่ว่า
ได้ ใส่ขวดมาเดี๋ยวพี่ไปเท
ตัวเองของจริงอ่ะ โคตรน่ากลัวเลย
ก็อยากเล่นแบบช้าๆบ้างอ่ะมันเร็วแล้ว
อยากเห็นพี่วาหัวใจวายตายขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรวะ ไม่อยู่แป๊บเดียวคือวางแผนฆ่าเลยเหรอ
อาจจะจบ
เอานะ
หนึ่งรอบอาจจะประมาณ
ต้อง พี่วาพี่ต้องแบบ
อะไรช็อกนะ ฉันไง
ใครพี่ว่า
นี่ไง
ไม่
เอ้าลืมนะโถเอ้ย
พี่วาเป็นเหรอ
กูโดนคนแรก
รุ่นเป็นห่วงสุขภาพพี่วา
ทุกคนวางแผนฆ่าพี่เลยเหรอ
เขาเป็นคนดี
นุ่นเป็นห่วงพี่วา
ใครจะเดาไปก็แบบนั้นเราไปซ่อนแล้ว
ไม่
เป็นห่วงพี่วา
ชิบหายแล้วมึง
คือนุ่นมันบอกขอช้ากว่านี้
ไอ้นุ่นบอกว่าขอเร็วกว่านี้
ไอ้นัทหนี
เธออย่ามาใส่
ใคร ใครมีส่วนร่วมบ้างนะ
เขาลงมาแล้ว
พี่ตอน
เร็ว
ไม่ใช่ละ
ไอ้นัทเร็ว
ตัวโยนนะได้
พี่ตอนไปดิข้างหน้าพี่อะ
ไปอ่ะ
เสียงอะไรของเธอ
กลัว พี่ใกล้ไหมอ่ะพี่วาก่อนอ่ะ
นัดอยู่ไหนอะ
หายแล้วพี่ต้นพี่ต้นเร็วพี่ต้นพี่ต้น
โดดท่อเราจะโดดจากยานหนีพี่วา
ตาย
กระโดดท่อได้
คอสโมนี่ใครอ่ะ
โดดท่อได้โดดท่อได้ไม่งั้นวิ่งไม่
เวลาเห็นหัวคนหลุดออกมาเนี่ยมันรู้สึกดีจังเลย
อารมณ์แบบกูระแวงท่ออ่ะกูไม่ไหวแล้วอ่ะคือกูก็ระแวงท่อ
สีอะไรคะ
ไปไหนคะ
คุณพี่สีอะไรคะอุ้ยตายตกแตก
ขอร้อง
โอ้ยห้องแอดมินเต็มเลยครับ
หยุดหยุดหยุดพูดหยุดพูดขอ
อยู่ไหนเหรอ สะใจ
เสียง
พี่ว่าจะเย็นก่อนนะ
พี่พยายามหาภารกิจอยู่แมว
ติ๊กไม่ต้องหาเราภารกิจอ่ะมาหาพี่ดีกว่า
รอรักที่ห้องไฟครับรอรักที่ห้องไฟ
อันนี้คือเสียงที่38นะเวลาพี่วาล่อผู้ชาย
รอรักที่ห้องไฟครับรอรักที่ห้องไฟ
พี่ติ๊กโดนหมายเป้าคนแรกแน่ พี่ติ๊กครับพี่ติ๊กลงเลยขึ้นไปสิครับ
ติ๊ก ติ๊ก ขอบคุณทุกคนมากนะคะ